คุยข่าวถึงเครื่อง รายการข่าวรสจัดจ้านครบเครื่อง สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่านคุณปรเมศครับ
ครับ อาจารย์ครับเอาเอาเบื้องต้นก่อนที่มาของโครงการนี้ที่อาจารย์เนี่ยก็เป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการที่จะออกแบบในการคิด โปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วเสนอทางพรรคจนเป็นนโยบายของพรรคจนเป็นนโยบายรัฐบาลเนี่ย
ครับ ครับ ครับครับท่านครับ
มันอยู่บนพื้นฐานที่ว่าอะไรฮะเศรษฐกิจไทยเราเนี่ยมันมันอยู่ในภาวะที่ไปไม่ได้มันต้องกระตุ้นกระตุกกันอย่างหนักอย่างนั้นถูกต้องไหมครับอาจารย์
ถูกต้องครับ เอ่อ จากที่ผมคำนวณนะครับ
ครับ
โดยใช้ดัชนีวัฏจักรกับแบบจำลองเศรษฐมิติ เราพบว่า เศรษฐกิจไทยเนี่ยกำลังเข้าสู่จุดต่ำสุดของวัฏจักร
ครับ
หมายความว่ามันมันขึ้นมันลงเป็นคลื่นใช่ไหม แล้วมันกำลังเข้าสู่จุดต่ำสุด
อ่าฮะ
ดูจากไตรมาสที่แล้วเนี่ย ไตรมาสที่สองมันประมาณ หนึ่งจุดแปด ทีนี้ตอนที่เราทำเราคำนวณเราเห็นมันกำลังวิ่งเข้าไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่า น่าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจครับท่านครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของ Digital Wallet เนี่ยเป็นความคิดของ เอ่อ คุณหมอ มิงแล้วก็ทางคุณเผ่าภูมิและทีมงานเศรษฐกิจอื่นๆ รวมทั้งท่านอดีตท่านนายกด้วยนะครับ
อืม
นายกท่านเศรษฐาตอนนั้นยังเป็นว่าที่นะครับ
ครับครับ
อันนี้ผมเนี่ยเป็นฝ่ายอยู่ด้านหลังแล้วก็เป็นคนคำนวณ เราก็พบว่าถ้า
อ๋อ
ไม่กระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเศรษฐกิจ ยิ่งจะต่ำลงไปอีก ทีนี้อัตราการเจริญเติบโตที่เหมาะสมเนี่ย
ครับ
มันควรจะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ถึง ห้าจุดสองห้า เพื่อจะจ่ายหนี้ได้
ครับ
เพราะเรามีหนี้สาธารณะอยู่
ฮะ
ขณะนี้ อัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจถ้าหากว่า ไม่มีการใช้ Digital Wallet เข้าไปกระตุ้นเนี่ย อัตราเจริญเติบโตจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสามจุดห้า ในปีหกเจ็ด
ครับ
นะครับสำหรับปีนี้นี่ประมาณ
ครับ
สองจุดแปด ปี หกเจ็ดประมาณ
ครับ
สามถึงสามจุดห้า เพราะฉะนั้นมันไม่ถึง ห้า ก็แสดงว่าเราเติบโตต่ำกว่าศักยภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้
ครับ
Digital Wallet เนี่ยพื้นฐานสำคัญก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจครับท่านครับ
ครับแต่ว่าถ้าฟัง
แล้วมันที่มาที่ไปก็จากดูดูเศรษฐกิจเป็นหลักครับครับ
ครับ ครับถ้าฟังจากที่อาจารย์อธิบายมาเนี่ยเอ่อเอาแหละไอ้เรื่องตัวเลขข้อมูลเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันก็มันมันมันก็ ฟื้นนะแต่ว่ามันมันไม่ ไม่มากพอที่จะทำให้เราเนี่ยชำระสะสางหนี้สินที่มีอยู่อย่างนั้นถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นใส่ไอ้ห้าแสนหกหมื่นล้านผ่านโครงการดิจิทัลวอลเล็ตไปเนี่ย แสดงว่าคนทำโครงการนี้มั่นใจว่าพอใส่ไปตุ้มปุ๊บเนี่ย ความเติบโตมันจะขึ้นสูงเกินกว่าที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันเกินกว่าที่จะไม่ใส่
ตามข้อ คำนวณ ถ้าไม่มีเนี่ยมันจะประมาณ สามถึงสามจุดห้า
ฮะฮะ
เมื่อเราใส่ ห้าแสนหกหมื่น ล้าน ซึ่งประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของจี
อืม
ดี พี
ครับ
เรา เอ่อ จะทำให้เศรษฐกิจขยายตัวจากการผลิต การบริโภค
ฮะ
และการส่งออกนำเข้าสุทธิทั้งหลายเนี่ยประมาณ
ฮะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ก็จะเป็น สามบวกหนึ่ง
อ๋อ
เป็นสี่ใน
ครับ
real term ไม่ไม่มีเงินเฟ้อนะ
อืม
สามบวกหนึ่ง นะ ทีนี้นโยบายอื่นๆรัฐบาลเนี่ย
ครับ
เราสามารถที่จะผลักดันให้มันเจริญเติบโตได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ โอกาสที่มันจะเศรษฐกิจจะขยายตัวได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีความเป็นไปได้อย่างยิ่งครับท่าน
ครับ ทีนี้ดูดูเหมือนว่าถ้านี่คือความมั่นใจของทางทางทีมงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยแต่ข้อมูลอีกมุมหนึ่งอย่างของเอ่อทางแบงก์ชาติเองที่วันก่อนก็
ครับ
ไป
ครับ
ให้ข้อมูลกับทางคณะกรรมาธิการของของสภาเนี่ยนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ
เอ่อเขาก็บอกว่าไอ้ความจำเป็นในการกระตุ้นเศรษฐกิจเอ่อผ่านโครงการโดยรวมผ่านโครงการเนี่ยมันอาจแต่ยังมีไม่มากตรงนี้
ครับครับ
ถือข้อมูลกันคนละชุดไหมครับอาจารย์
มันมันมัน มัน ครับ มันไม่ขัดกันหรอกครับท่าน คือเขามองเฉพาะการบริโภค
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือ คือเศรษฐกิจมันมีทั้งบริโภค การลงทุน ส่งออกนำเข้าสุทธิ
ครับ
แล้วก็การผลิตใช่ไหม
ครับ
ทีนี้แบงก์ชาติเนี่ยเขาเข้าใจดีว่าหลัง เอ่อ โควิดเนี่ย รัฐบาลใส่เงินลงไป มันก็มีการกระตุ้นเศรษฐกิจทางด้านบริโภค
ครับ
มันโตประมาณหลายเปอร์เซ็นต์อยู่
อ่า
อันนี้เป็นความจริงครับ
ครับ
ท่าน เขา เขาพูดไม่ผิดหรอกครับ
อืม ครับ
แต่ข้อมูลทั้งหมดมันไม่ได้เฉพาะการบริโภคนะครับ
อืมอืม
ทั้งหมดองค์รวมของตัวแปรทั้งหมดเนี่ยมันทำให้การเจริญเติบโตเนี่ยมันไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ อย่างปีนี้ประมาณสองจุดแปด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต่ำเกินไปที่
ครับ
เอ่อ จะพึงพอใจได้ ในผ่านมาที่หลายปีเนี่ย
อืม
เอ่อ เศรษฐกิจเราโตต่ำกว่าความเป็นจริงไปหลายเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะฉะนั้นที่ ที่แบงก์ชาติพูดนี่เป็นความจริง แต่เป็นความจริงเฉพาะส่วนบริโภคครับท่าน เพราะฉะนั้นนักนัก
อืม
นัก เอ่อ นักเศรษฐศาสตร์ เก้าสิบเก้า ท่านที่บอกว่าเศรษฐกิจเดินดีแล้วทำไมต้องไปกระตุ้นเนี่ย เขาพูดถูก
ครับ
แต่พูดเฉพาะบางส่วนเท่านั้นเองครับ
ครับ อืมอืม
แต่เราต้องการจะดึงให้การผลิตเนี่ยที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้มันเติบโตขึ้นไปด้วยจากการจุดสตาร์ทที่การบริโภค
อ่า ฮะ
สมมติว่าเราใส่เงินลงไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกิดการบริโภคส่วนหนึ่ง
ฮะ
ส่วนที่เหลือเนี่ยชาวบ้านก็อาจจะไปรวมตัวกันเพื่อทำการผลิต ทำการขายของ
อ่า
ทำการให้การบริการโฮมสเตย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เอาเงินไปรวมตัวกันได้นะครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเงินไม่พอเนี่ยรัฐบาลก็มีแนวโน้ม มีนโยบายที่จะให้ ธกสเนี่ยลงไปให้ช่วยเหลือความช่วยเหลือในด้านการเงิน ให้ ให้ให้ยืมนะไม่ได้เปล่าครับ
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเหล่านี้รัฐบาลก็คิดไว้แล้วครับ
ครับ ก็คือว่าไอ้ห้าแสนหกหมื่นล้านเนี่ยมันไม่ใช่แค่บริโภคอย่างเดียวมันมันเกิดการลงทุนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับที่ตั้งใจไว้ครับ
เกิดการลงทุนเกิดการผลิตขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ่า
ทีนี้เพียงแต่
ทีนี้ไอ้ไอ้ที่เขาเป็นห่วงกันก็คือคือฟังอาจารย์เนี่ยผมก็เริ่มเริ่มเข้าใจตามทีละ step แล้วว่าโอเคเอ่อถ้าเศรษฐกิจมันโตตามที่เราคาดการณ์ไปถึงห้าเราก็จะมีเงินจ่ายหนี้นะสาธารณะของรัฐ
ใช่ครับ
ที่ทุกๆทุกสมัยสะสมกันมาเนี่ยมากขึ้น
ใช่ครับ ครับ ครับ
แต่เขาก็เป็นห่วงว่า เรา อาจจะต้องสร้างหนี้อีกก้อนใหม่หนึ่งหรือเปล่าถ้าหากว่ามันเฟลหรือมันล้มเหลวขึ้นมาตรงนี้เราป้องกันยังไงอาจารย์
ครับ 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 เอา เอาเป็นว่า เอา เอาเรื่องที่ หนึ่ง ก่อนว่า เงิน เงินนี้จะเป็นหนี้สาธารณะไหม แหล่งที่มา
ครับ
เพราะในความเห็นของผม ซึ่ง ซึ่งทางรัฐมนตรีช่วยเนี่ยท่านยังไม่พูดชัดเจนใช่ไหม แต่ในความเห็นที่ผมคิดไว้เนี่ย
ครับ
มันจะต้องใช้เงินจาก รายรับภาษีอากรที่เข้ามา
อืม
ถ้าเรา ตัวเลขดูเนี่ย รายรับภาษีอากรมันเข้ามาเป็นไตรมาสนะ เพราะการเก็บภาษีที่เข้ามา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
ในช่วงปลายปีนี้เนี่ยมันก็จะมีรายรับภาษีเข้ามา สามสี่ แสนล้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะแบ่งบางส่วน และ เอ่อ ในปีหน้าเนี่ยมันก็จะเข้ามาอีก เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการเงินที่จากรายรับภาษีอากร
อืม ครับ
บวกด้วยเงินงบประมาณแผ่นดินที่ตั้งไว้ ซึ่งมันล่าช้ามากเนี่ยนะ
ครับ
แล้วเขาก็ตั้งเป็นขาดดุลไว้อีกประมาณแสนกว่าล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันสามารถจะหมุนเวียนได้
อ่า
เพราะว่าเงินที่ใส่ลงไปเนี่ย ส่วนหนึ่งพอชาวบ้านได้รับไปอายุ สิบหก ปีขึ้นไปเอาไปบริโภคส่วนหนึ่งสักตีซะว่าสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเริ่มผลิต ส่วนที่เอาไปซื้อของ พ่อค้าก็อยากจะได้เอาสิทธิ์เนี่ยไปแลกเป็นเงินสดถูกไหมครับ นะครับ
อ่า
อ่า ที่ไปขึ้นทะเบียนไว้นะ ทีนี้ตอนที่ไปแลกเงินสดเนี่ย
อ่า
เอ่อ รัฐบาลคงต้องมีเงินในมือไว้
อืม
เพราะเกิดมาแลกแล้วไม่มีให้มันก็จะเสีย
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เอ่อ ทีนี้รัฐบาลก็อาจจะยืดเวลาการ เอ่อ พ่อค้าที่ได้รับสิทธิ์มาเนี่ยยังไม่ต้องรีบแลกก็ได้
อืม
สมมุติว่าขยายเป็นปีหนึ่ง เพราะฉะนั้นไอ้สิทธิ์อันเนี้ยมันก็จะหมุนเวียนอยู่ในท้องถิ่นในที่ต่างๆได้ ดังนั้นก็หมายความว่าเงินทั้งหมดเนี่ยมาจากรายรับภาษีอากร
อ่า
แล้วก็หมุนเวียนร่วมกับงบประมาณแผ่นดินที่ตั้งไว้ล่วงหน้า เอ่อ ในปีต่อไปเนี่ย ทีนี้ถ้าไม่พอ เพราะว่าเกิด เอาเงินออกไปสัก สี่ สี่แสนล้าน ห้าแสนล้าน คนจะมาแลกเลยเนี่ย อันนี้รัฐบาลก็เสียหายถูกไหมครับ
อืม ครับ
เพราะรัฐบาลเป็น ผู้ที่ต้องรับผิดชอบสุดท้าย ดังนั้นก็อาจจะใช้มาตรา ยี่สิบแปด ในการเพิ่มวงเงินที่ ตั้งไว้ก่อนว่า เอ่อ ออมสินนะ หรือรัฐ เอ่อ หน่วยงานใด รัฐบาลอาจจะตั้งบัญชีว่า ถ้ามีใครมาแลก ฉันจะขอให้เธอเนี่ย เอ่อ โอนมาให้ฉันหน่อย แต่ถ้าไม่มีใครมาแลกก็ไม่ต้องโอน
อืม
แล้วตามมาตรา
ครับ
ยี่สิบแปด อันนี้เรามาร์กว่ามันไม่เป็นหนี้สาธารณะครับ มันเป็นการบริหารเงินเท่านั้นนะครับนะ แต่แน่นอนมันเกิดผลกระทบไหม มี มันอาจจะทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยมันสูงขึ้นได้ครับ
อ่า เอ๊ะก็มีผมก็ฟังที่ผู้ผู้รู้ทางเศรษฐกิจเขาบอกว่าไอ้มาตรา ยี่สิบแปด โอเคเราให้ออมสินเขา เอามาเอาเงินมาใช้จ่ายให้เราก่อนเนี่ยนะ
จำนวนหนึ่ง ครับครับครับ
ใช่ไหมครับแต่สุดท้ายรัฐบาลก็ตั้งงบ
ครับ
คืนไปให้ออมสินอยู่ดี
ถูกต้อง
และมีดอกเบี้ยไหมครับตรงนี้
ก็ได้ครับ อ่ะอย่างนี้ครับเรายืมมาใช่ไหม ตั้งไว้เพราะถ้าคนเอาเงินเอาเหรียญมาแลกเนี่ยแล้วเอาเงินบาทให้
อ่า ครับ
แต่ไม่จำเป็นต้องเอามาตั้งไว้เป็นหมื่นแปดหมื่นห้าเป็นแสนล้านนะ ถูกไหมตั้งเป็นบัญชีไว้เฉยๆทีนี้พอเงินภาษีเข้ามาใช่ไหม
อ่า อ่า อ๋อ
รอบต่อไปเนี่ย
ครับ
ก็เอานี่ไปเคลียร์ให้กับออมสินซะ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบจำนำข้าวนะ
ครับ
เออไม่ใช่
อ่าอ่าฮะ
อะไรสักอันที่สมัยก่อนเนี่ยเอ่อ
ใบประทวน
กองทุนบ้านเนี่ยแปดหมื่น
อืม
ใช้เวลาเจ็ดปีไม่ใช่แบบนั้น อันนี้เนี่ยมันเป็น
ครับ
cash flow ที่หมุนเข้ามา มันอาจจะไม่พอครับ
อ่า อันนี้อยู่มันอยู่บนสมมติฐานที่ว่านี้หรือเปล่าว่าเอ่อคนที่ได้ไอไอ wallet หนึ่งหมื่นบาทไปไอสมมติตีถ้าว่ากี่สิบล้านคนเนี่ยนะเอ่อ ทุกคนไม่ได้เอามาแลกเงินสดในเวลาพร้อมๆกันหมด ไปใช่ไหมอาจารย์
คุณ ครับครับทุกทุกคน
มันเลยทำให้เรามีเวลาหายใจหายคอ
ครับครับครับคือคือทุกคนเอาไปใช้หมดในหกเดือนนะใช้นะประชาชนนะ
อ่า อ่า
ประชาชนก่อนแต่คนที่ได้รับเหรียญมาเนี่ยเป็นพ่อค้าถูกไหมครับ
อ่า
พ่อค้าส่วนหนึ่งไม่ได้ขึ้นทะเบียนก็อยากได้เงินสดแต่ว่าไม่ขึ้นทะเบียนไปแลกไม่ได้ก็ต้องเอาสิทธิ์อันเนี้ย
ครับ
ไปซื้ออันอื่นต่อไปเช่นก๋วยเตี๋ยวก็ไปซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยว
อืม
เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ไปซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวจากโรงงานอีกทีหนึ่ง ไอ้โรงงานก็ได้สิทธิ์อันนี้มาอยากได้เงินสดใช่ไหมครับ
ครับ อ่า
ก็เอาเงินเอาเอาเอาสิทธิ์อันเนี้ยไปแลกเงินสดจากธนาคารที่ตั้งเอ่อที่รัฐบาลมอบหมาย
อืมอืม ครับ
ทีนี้ไอ้วงจรตรงนี้เนี่ย ถ้ามันยาวเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็นไปแลกเร็ว
อ่า
ก็ก็ก็ใช้สิทธิ์อันเนี้ยในการหมุนเวียนไปแต่ถ้า
อ่า
มันเกิดเป็นว่ายังไงก็จะเอาเงินสดละหมายถึงพ่อค้านะไม่ใช่ประชาชนนะ
ครับครับ
ก็ให้เขาแลก ก็เป็นเงินสด
อืม
แล้วหลังเงินสดก็เข้ามาอยู่ในระบบการค้าขายอยู่ดี
อืม เท่าที่ผมไม่รู้ผมเข้าใจถูกต้องหรือเปล่านะลองลองอาจารย์ช่วยให้ช่วยอธิบายทีว่า
ครับครับครับ
ที่เราต้องจำเป็นต้องใช้เป็นไอเป็นเป็น wallet เนี่ยมันเหมือนกับว่า
ครับ
เราไม่ต้องการแจกเงินสดเพราะว่าเราต้องการยืดวงจรของการใช้จ่ายเงินให้มันมันยาวขึ้นอย่างนั้นถูกต้องไหมครับอาจารย์
ครับ มีส่วนครับ ถ้าแจกเงินสดเนี่ยบางทีก็ไปเก็บ
อ่า อืมอืม
บางทีก็เอ่อไปใช้หนี้
อืม
บางทีก็ไปอะไรแล้วล่ะเราคุมไม่ได้
คือมันไม่ก่อให้เกิดผลิตภาพ
ใช่มันไม่ก่อให้เกิดการหมุนเวียนแล้วบางส่วนก็ไม่ผลิตด้วยกินกินหมดไปเลย
หลายรอบ อืม อืม
อันนี้รัฐบาลไม่ต้องการให้เห็น
ครับครับ
แล้วก็อยากให้มันหมุนเวียนอยู่ในพื้นที่สี่กิโลสิบกิโลหนึ่งอำเภอหนึ่งตำบลก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
อ่า ครับ
ครับอยากให้มันเป็นอย่างนั้นทีนี้เมื่อเป็นอย่างนั้นมันก็ต้องมีตั้งเงื่อนไข
อ่าอ่า
ส่วนการหมุนเวียนของเงินเนี่ยก็ตามที่พฤติกรรมของชาวบ้าน
อืม ครับ
ใช่ไหมเราซึ่งเราไม่มีใครรู้จริงๆเนี่ย
ฮะ แล้วถ้าที่ติดตามดูอาจารย์ก็มาคิดดูเหมือนว่ามันจะเชื่อมโยงกับเรื่องเรื่องรายรับของรัฐด้วยภาษีด้วยก็คือการ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
การแบ่งจ่ายเป็นงวดแทนที่จะจ่ายเป็นหนึ่งหมื่นจ่ายเป็นสามพันห้าพันเพื่อให้รัฐมีเงินพอ
ครับ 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 ถูกต้องครับถูกต้องครับอันนี้เป็นข้อเสนอผมแต่ไม่รัฐบาลไม่ใช่รับรับหรือไม่รับผมไม่ทราบนะฮะ
ถูกต้องไหมครับ อ่าอ่า
เป็นข้อเสนอผมว่าในเมื่อ cash flow เราเนี่ยเราต้องพึ่งรายรับภาษี กับงบประมาณแผ่นดินเพื่อไม่ให้มันเป็นหนี้สาธารณะ
ฮะ อ่า ฮะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็จะแบ่งจ่ายแต่ไม่ต้องจ่ายเยอะนะงวดแรกอาจจะสักทดลองดูก่อน
ฮะ
สองพันห้าร้อย ใช่ไหมต่อหัว
ฮะฮะ
แล้วก็ลงไปสืบดูว่ามันใช้ใช้จ่ายอะไรมั่งได้ผลไหม
อืม
พออีกรอบหนึ่งสมมติว่าเอ่อสมมติอีกรอบหนึ่งก็จะบริเวณแถวเอ่อ สงกรานต์นี่ก็ซัดไปเลย แปดพัน อย่างเงี้ย
ครับ
ครับก็จบละ
อ่า
แต่อันนี้สำหรับประชาชนนะฮะนี่สำหรับประชาชนนะแต่พ่อค้านี่ไม่ใช่นะพ่อค้าพอรับมาใช่ไหมก็หมุนเวียนกันต่อไปซื้อขายกันอยู่มันยังอยู่นะ
อันนี้ ฮะ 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 อืมอืมครับ
เขายังไม่ไปแลกนะไหมยังไม่แลกเงินบาท
ครับ
แต่ถึงแม้ไปแลกเนี่ยก็ทยอยแลกก็ไม่เป็นไร
อืม
มีอันเดียวเท่านั้นที่มันมีปัญหาคือถ้ามา
ก็ก็
สามสี่ แสนล้านแลกทีเดียวไปเลยภายในสองเดือนนี้ก็ตาย
อันนี้เราจะหมุนไม่ทัน
มันจะหมุนไม่ทัน
หมุนเงินมา หมุนเงินไม่ทัน
ต้องก็ต้องพึ่งมาตรายี่สิบแปดก็ต้องพึ่งมาตรายี่สิบแปด
อืมอืม
แล้วก็ตั้งงบประมาณคืนหรือ
คือหมุนไม่ทันพึ่งมาตรายี่สิบแปดก็พูดง่ายๆว่าออมสินมาช่วยเอาเอาเงินมาจ่ายให้ก่อน
บางส่วนบางส่วน
บางส่วนคือรัฐก็มีบางส่วน
แล้วที่เหลือ ได้เพราะรายรับภาษีเข้ามาก็ไปเคลียร์
ครับ อ่าแล้วแล้วไอ้ไอ้
ถ้าไม่ได้จริงๆก็ตั้งงบประมาณคืน ครับ
ไอ้การแบ่งจ่ายเป็นงวดงวดสองพันสามพันหรืออะไรต่างนี้อาจารย์เสนอเนี่ย กับการตุ้มทีเดียวในในแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจปลายทางมันต่างกันยังไงครับ ให้ผลต่างกันยังไง
อันนี้ไม่มีใครทราบนะแต่ผมผมผมพิจารณาดูว่าเราเราควรจะรอบคอบ
อืม
ว่า พฤติกรรมของประชาชนเนี่ยเขาใช้ยังไง
ครับ
ผมถึงเสนอว่าสัก สองพันห้าร้อย สองพัน ก่อน ใช่ไหมเพื่อเพื่อจะดูว่าใช้อะไรมั่งแล้วรัฐบาลก็อาจจะมีแคมเปญ
อ่า ครับ อืม
ให้กระทรวงพาณิชย์ลงไปดูว่าเออทำมาค้าขายจะทำยังไง
อืม
ให้กระทรวงเกษตรอันนั้นอันนี้ลงไปดูหลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอชาวบ้านเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยจะทำการผลิตนะจะต้องทำเครื่องอบข้าวก็ต้องลงทุนนะทีนี้เขายังเครื่องเขายังไม่ได้หรอกแต่ผู้ผลิตเครื่องเนี่ย
ครับ ครับ อืม อ่า
จากในท้องถิ่นอื่นเนี่ยก็อาจจะมีตั้งสำนักงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถที่จะ
อืมอืม
ส่งมอบได้เงินก็จะเคลียร์ในพื้นที่ซึ่งจะทำให้การผลิตมันเกิดขึ้นได้ถ้ากินอย่างเดียวนะบริโภคอย่างเดียวนี่เห็นตามแบงก์ชาติอ่ะหรือนักวิชาการ
ครับ อ่า
เก้าสิบเก้า คนว่ามันไม่ work หรอก
ครับ
มันต้องมีผลิตด้วย
ครับ อ่า
อืม
ทีนี้มันมีมันมีข้อห่วงใยประการหนึ่งเอ่อวันก่อนคุณหมอวรงค์ก็ออกมาตั้งข้อสังเกตเพราะมันเคยเกิดขึ้นแล้วในในโครงการของรัฐบาลก่อนๆนี้เช่นว่าพอชาวบ้านได้ได้ไอ้
ครับครับ
wallet นี่มาเนี่ย
ครับครับ
มันก็จะมีคนไปไปตั้งโต๊ะรับแลกคนที่มีเงินทุนเอ่อมากพอสายป่านยาวๆอย่างผมสมมติผมเป็น
ครับครับครับ ครับครับ ครับครับครับ
ชาวบ้านเนี่ยเฮ้ยหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งแปดพันก็เอาว่าได้เงินสดอะ
ครับ ครับครับครับ
อะไรอย่างเงี้ยเราเราคิดว่าตรงนี้มันจะมีสัดส่วนมากน้อยขนาดแล้วมีมีวิธีป้องกันไหมอาจารย์
ที่ผ่านมานี่มันก็มีข่าวตลอดนะเป็นห่วงครับแต่ว่าอันนี้อย่าลืมว่าแม้เราจะใช้กระเป๋าตังก็ตามนี่นะ
ครับ ครับ
นะแล้วก็มีเขียนบล็อกเชนเข้าปัดเข้าไปนิดหนึ่ง
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถจะติดตามได้ ว่าจ่ายให้ใคร
อืม
แล้วคนที่จ่ายให้ใครเนี่ยสมมติเอาไปแลกหมื่นหนึ่งไปแลกได้แปดพันเนี่ยมันก็จะต้องมีระบบ
ครับ
ว่าคนที่แลก เอาเงินอันนี้ไปเอาอะไรมาแทนสินค้าตัวไหน
อืมมีสินค้าหรือเปล่า
ยก มีสินค้าหรือเปล่า
อ่า
ยกเว้นว่าสมยอมมันทั้งสองฝั่งอันนี้ต้องพึ่งตำรวจแล้ว
ครับครับ
<laughs> โอเคไหม
เออครับครับ
อันนี้ต้องต้องพึ่งชาวบ้านแล้วว่า
อันนี้
อันนี้มันไม่ดีนะผิดกฎหมายนะ
อันนี้คือผิดวัตถุประสงค์
ผิดวัตถุประสงค์และผิดกฎหมายด้วย
เพราะ อาจจะต้องตั้งกติกาอะไรขึ้นมาให้มันรัดกุมขึ้นแบบนั้นหรือเปล่าอาจารย์ครับ
ซึ่งใช่ครับดังนั้นดังนั้นเนี่ยถึงจะต้องเอ่อกำหนดสินค้า
อ่า
แล้วก็กำหนดว่าใครเอาเงินไปไปแลกอะไรเนี่ยรัฐบาลต้องขอรับรู้ด้วย ซึ่งมันคือตัวที่เขาเรียกว่าบล็อกเชนแต่ตามจริงกระเป๋าตังก็ทำได้เขียนโปรแกรมเข้าไปแค่นั้นเองไม่ได้ยากอะไร
อืม ครับ อืม
นะครับซึ่งอันเนี้ย
ครับ
ก็ขอเรียนคุณหมอคุณหมอวรงค์ว่าอันนี้เราคิดว่าทางรัฐบาลเขาระมัดระวังพอสมควรนะขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ แล้วก็เอ่อข่าวล่าสุดที่มันก่อนอาจารย์ออกมาให้ข่าวว่าทางปปชเชิญอาจารย์ไป อันนี้เขาเชิญไปเป็นอนุกรรมการสำหรับ เอ่อศึกษาไอ้ไอ้โปรเจกต์นี้เลยหรือเปล่าหรือหรือเชิญไปให้ข้อมูลเฉยๆยังไงครับ
คือคือเขาเขา ทางทางท่านเจ้าหน้าที่ติดต่อมาเฉยๆฮะเพราะว่าทางเก้าสิบเก้า
อ่า
เก้าสิบเก้าท่านหนึ่งในนั้นเนี่ย ให้ชื่อผมไป
อืม
เพื่อจะได้ไปคุยกันสองฝั่งแต่คุยแบบวิชาการนะเช่นยกตัวอย่างผมอาจจะเสนอแบบจำลองการคิดตัวเลขเลย
ครับ ครับ
แล้วก็คุยกันแบบนักวิชาการอ่ะ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ทะเลาะกันไม่ทะเลาะกันทีนี้ก็ไปสรุปในสิ่งที่ดีแล้วหลังจากนั้นอาจจะเปิดการรับฟังแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมไม่ใช่ตัวแทนพรรค
อ่าอ่าอ่า ครับ ครับ
ผมก็ถามท่านว่า ผมเป็นสมาชิกพรรคเฉยๆไปได้หรือเพราะพรรคไม่ได้ส่ง เขาก็บอกว่าไปได้ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจถ้าไปไม่ได้ก็
ฮะ อ่า
เชิญมาเป็นแค่นักวิชาการตัวน้อยๆเนี่ยไปแสดงข้อมูลให้
ครับ
ไม่ไม่ต้องเป็นกรรมการก็ได้ผมผม
ครับ
ผมไม่ต้องไม่ไม่ต้องเป็นก็ได้ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ ถ้าตั้งเมื่อไหร่ก็บอกมา
ครับ
นะครับ
อ่ะทีนี้ขอขออีกประเด็นหนึ่งอาจารย์วันก่อนคุณคุณสิริกัญญาตันสกุลพรรคก้าวไกลเขาบอกว่า
ครับ ครับครับครับ ครับ
เอ้อจริงๆแล้ว ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันมีงานวิจัยที่เหมือนกับคล้ายๆว่าญี่ปุ่นเคยทำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ครับครับ
แล้วก็
ครับ ครับครับ
ไอ้เรื่องตัวกงตัวคูณนั่นเนี่ยมันมันไม่ work มันคูณแค่เท่าไหร่เอง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสาม อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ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 
อันนี้อันนี้เราต่าง จากเขาขนาดไหนยังไงครับเพราะว่าเหมือนกับเขาก็จะสื่อว่าญี่ปุ่นทำมาก็ไม่ประสบความสำเร็จตรงนี้อาจารย์อธิบายนิดหนึ่งฮะ
ครับ ครับ ได้ครับได้ครับ ครับครับก็ก่อนอื่นก็เอ่อขอบขอบคุณนะที่ที่คุณสิริกัญญาได้ search ไอ้ paper พวกนี้มาแต่ผมจะอธิบายอย่างนี้ผมเป็นนักเรียนญี่ปุ่นนะ
ครับ ครับ
เอ่อ
ดีเลยครับอาจารย์
หนึ่ง เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นเศรษฐกิจที่ออมเกิน
อ่า
ออมเยอะ
ออมเยอะอ่า
บริโภคน้อย
ครับ
เป็นคนมัธยัสถ์
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลพยายามเหลือเกินจะกระตุ้นเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยบริโภค
ครับ
นะเพราะฉะนั้นที่ใส่กระดาษไปหนึ่งคูปองเนี่ย มันก็ไม่ค่อยได้ผลหรอก เพราะว่าเขามีเงินออมอยู่แล้วซึ่งอันนี้ต่างกับบ้านเรานะ
อืม ครับบ้านเราออมน้อย
ของเราส่วนใหญ่แล้ว เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่มีออมมากนัก
ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าใส่เข้าไป
อ่า
บาทหนึ่งเนี่ยมันจะบริโภคประมาณ
อืม
เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า ตังค์
ครับ
ทีนี้ญี่ปุ่นมันออมอยู่แล้วออมเยอะเกิน
อ่า
การใส่เข้าไปไม่มีผลอันที่หนึ่งนะ
อืม
อันที่สองเนี่ย <coughs> เขาก็มีสินค้าบริการทุกอย่างในบ้านเขาอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ไม่ใช่เป็นผู้ผลิตเหมือนที่เราคุยกันนะเขาจะเป็นผู้บริโภคใช่ไหมทีนี้
ครับ
สินค้าที่ผลิตที่เขาบริโภคเนี่ยมันเป็นสินค้านำเข้าเป็นส่วนใหญ่ที่ผลิตจากต่างประเทศเพราะญี่ปุ่นผลิตสินค้าจีปาถะแบบใช้ในบ้านนี่เขาไม่ผลิตแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะมีตัวรั่วเขาเรียกว่าตัวรั่ว
อืม
ดังนั้นเนี่ยตัวรั่วมันก็มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไม่มากตัวรั่วคือ X ลบ M ส่งออกลบนำเข้า
อืม ครับ
ทีนี้นำเข้าในสินค้าพวกเหล่านี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นสินค้าที่อุปโภคบริโภคขนาดเล็ก ดังนั้นก็ไม่เกิดผลอะไรซึ่ง paper เขาเขียนถูกแล้วว่าไม่มีผล
ครับ
แต่ของเราไม่ใช่นะครับ
อ่า
ของเรานี่มีผลนะเพราะว่า
อืม
คนของเราส่วนใหญ่ที่จะรับเงินเนี่ย จะมี ความโน้มเอียงในการบริโภคประมาณ ศูนย์จุดแปดห้า สมมติเอาไปบาทหนึ่งเนี่ย จะใช้แปดสิบห้าตังค์
ครับ
นะอันนี้มันมันมันหมุนแน่นอนฮะหมุนแน่นอนแล้วแล้วส่วนใหญ่เนี่ยสินค้าที่เราบริโภครวมทั้งไปลงทุนด้วยเนี่ย
อ่า ครับ
เป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยเป็นส่วนใหญ่
ครับ อ่า
ถึงแม้จะเป็นเครื่องจักรการเกษตรหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
Made in Thailand เป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเสีย ดุลตรงนี้ไม่มาก
ครับ
พูดง่ายๆตัวรั่วเราไม่เยอะ
อืม
อันนี้ก็ขอ ให้ความข้อเท็จจริงแก่คุณสิริกัญญาอีกอย่างหนึ่งเนี่ยฮ่องกงจีน
ครับ ครับ
หลายประเทศเขาทำมาได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างก็แล้วแต่โครงสร้างเศรษฐกิจครับก็ขอขอบคุณที่มีความพยายามนะฮะคุณสิริกัญญาครับขอบคุณมากครับฮะ
อ่า อ่า ครับทิ้งทิ้งท้ายสั้นๆอาจารย์ณณวันณขณะนี้เองครับที่มีคำถามมีข้อห่วงใยต่างๆเนี่ยอาจารย์ยังมั่นใจไหมครับว่าถ้าทำแล้วเนี่ย หนึ่งมันเกิดประโยชน์สองไอ้ความเสียหายที่หลายคนกังวลเรื่องจะเพิ่มหนี้สาธารณะอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ ครับครับ
มันจะไม่มีเกิดขึ้น
ครับครับท่านครับ
มันจะเกิดประโยชน์มากกว่า
ผมมั่นใจว่าอัตราการเจริญเติบโตตามแนวโน้มในอดีตสามนะถ้าไม่มี ก็จะถ้ามีก็จะบวกอีกหนึ่งกับบวกอีกสองบวกอีกหนึ่งบวกหนึ่ง
ครับ
ก็ประมาณห้าอัพ
ครับ
ตลอดสี่ปีนี้ ใส่ลงไปไม่ใช่ว่ามันเลิกปีเดียวนะเราตัดปีเดียวแต่จริงๆมันยังมันยังเรื้อรังอยู่
ครับ อ่า
มันเหมือนโยนหินลงไปในน้ำมันจะเกิดเกิดคลื่นหลายหลายปี
อ่า หมายถึงว่า แรงกระเพื่อมของของไอโครงการเนี้ยมันยังกระเพื่อมต่อไปหลายๆวงหลายๆวง
ใช่ใช่ใช่แต่มันจะอ่อนลง มันจะอ่อนลงมันจะอ่อนลงแล้วมันมีมันมีโครงสร้างโครงการอื่นๆของรัฐบาลด้วย
อืม ครับ
แต่ที่อย่างไรก็ตามเนี่ยที่ ก็มีจุดเดียวที่ผมจะให้ข้อคิดนิดนึง คือตามพระราชบัญญัติดิจิทัลเนี่ย ตัว utility ตัวนี้มันเป็น utility token มันเหมือนเป็นเหรียญหรือเป็นคูปองหรือเป็นสิทธิ์
อืม ครับ
แต่ที่ในพระราชบัญญัติเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะ ผมรับเหรียญมาผมเอาไปใช้จ่าย ผมอีกคนหนึ่งเป็นพ่อค้ารับเหรียญมา แล้วเอาเหรียญนี้ไปซื้อของอีก
อืม
ฟังฟังเข้าใจนะ
ครับครับ
มันมันจะต่างกับ คูปองของห้างสรรพสินค้า
อ่า
พอได้มาปุ๊บแลกปุ๊บก็จบใช่ไหม
ครับ
อันนี้มันเหมือนไม่จบไง
อ่า
เพราะฉะนั้นอันนี้จะต้อง
มันมีชีวิต เหรียญมันมีชีวิตต่อไปเรื่อย
มันมีชีวิตอีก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 นึงหนึ่งตามกรอบที่วางไว้ดังนั้นเนี่ยจะต้องให้ปปช
ๆอ่าอ่าอ่า
ต้องให้พรรคเพื่อไทย นักวิชาการเก้าสิบเก้าท่านและนักวิชาการอื่นๆเนี่ยไปพิจารณาด้วย ในเชิงของกรอบของกฎหมายถ้ามันถ้ามันถ้ามันไม่ชัดเจนก็ออกพระราชกำหนดซะ
อ่า
เหมือนเหมือนเหมือนที่ท่านอดีตนายกท่านออกพระราชกำหนดเรื่องเอ่อเงินที่ให้ประชาชนนะฮะ
อ่า
ที่ที่ที่กู้มาแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปออกเป็นพระราชบัญญัติให้มันมีถกเถียงกันนิดนึงในรัฐสภาจะได้สบายใจว่าเอ่อได้รับเหรียญมาแล้วแลกเป็นเงินสดหรือได้รับเหรียญมาแล้วเอาเหรียญไปแลกของอีกได้
ครับ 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 อืม ครับ อ่า
อ่ามันจะได้เป็นมันมันมันไม่ใช่เป็นเงินนะมันแต่มันใกล้ใกล้เงินอ่ะเขาเรียก near money near money เพราะฉะนั้นมันอาจจะเอ่อพระราชบัญญัติอาจจะเขียนไว้ไม่ชัด
อ่า
ตีความไม่ชัดดังนั้นเนี่ย
อืม
ก็ให้ไปตีความซะ อันนี้คือข้อข้อข้อเสนอของผม
ครับ ครับ
ในขั้นขั้นสุดท้ายนี้ครับ
เอาอีกอีกคำถามเดียวอาจารย์
แต่ยืนยันว่าได้ประโยชน์ ยืนยันได้ประโยชน์ชัดเจนครับ
ครับ ทิ้งท้ายนิดนิดเดียวครับท่านเอาตอบคำถามที่คนถามกันเยอะ จริงๆผมฟังอาจารย์มาเดี๋ยวผมก็เริ่มเข้าใจเข้าใจแล้วแหละว่าว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้แต่ว่าอยากจะให้อาจารย์พูดเองจะดีกว่าว่าก็ใส่เป็นเงินสดไปเลยเข้าแอปเป๋าตังไปเลยก็ง่ายๆ
ครับ ครับครับ
แบบนี้ทำไมไม่ทำแบบนี้
ครับ เป็นเพราะว่าเราอยากให้มันหมุนนี่ไงถ้าใส่ให้ให้เป๋าตังปุ๊บถ้าผมได้มาหนึ่งหมื่นผมอาจจะไป ซื้ออะไรก็ไม่รู้นะหรือบริโภคจนหมดถูกไหม
อ่า อ่า
และซื้อบางอย่างที่รัฐบาลไม่อยากให้ซื้อเช่น
อ่า
สุรายาเมาเอาไปใช้หนี้
ครับ
เอาไปซื้ออะไรที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ทางสุขภาพ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันก็จะหายไปมันก็กระตุ้นไม่เต็มที่
อืม อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยเงินสดเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเป็น ได้มาปุ๊บหายไปได้เลยมีมีอำนาจซื้อสูงสุดเพราะฉะนั้นอันนี้เราอยากให้มันเป็น
อ่า อ่า
ดิจิทัล utility token หรือเป็นสิทธิ์ อันนี้เป็น concept ของตามพระราชบัญญัติ
อืม
คือมันคนที่อย่างสมัยก่อนที่ให้เป็นเงินสดคนละครึ่งไม่ได้เสียหายนะอันนั้นโดยเฉพาะหน้าก็ทำไปแต่นี่มันเป็นทิศทางของแนวใหม่ซึ่งทางพรรคเนี่ยโดยท่านคุณหมอมิ้งท่านนายกแล้วก็คุณเผ่าภูมิแล้วก็
ครับ ครับ
รัฐมนตรีปัจจุบันนี้เขาก็ดำเนินการอยู่อันนี้ผมไม่ได้ไปยุ่งโดยตรงแต่ก็ให้กำลังใจแล้วก็
ครับ ครับครับ
ขอบอกพี่น้องประชาชนว่ามันทำได้จริงแล้วก็ไม่เป็นหนี้สาธารณะ
ครับ
แต่แต่ขอให้ฟังที่ผมพูดนิดนึง ครับ
อ่า ครับผมขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับครับฮะสวัสดีครับคุณปรเมศขอบคุณว่าท่านปรเมศครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ ครับ คุยข่าวถึงเครื่องรายการข่าวรสจัดจ้านครบเครื่อง
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่